การในสนามตอนนี้สุดตุ้มเมงนะครับ Squig แห่ลงมาหนึ่งฝูงนะฮะ Squig ชมพูฟ้านะครับ กำลังจะ ชาร์จใส่ Dread Saurian นะครับ Dread Saurian สั่ง redeploy วิ่งหนีนะฮะ กลายเป็นว่าตอนนี้ Squig จะไล่กัดตูด Dread Saurian แล้วนะครับ เรามารอลุ้นกันว่ามันจะชาร์จถึงหรือไม่นะฮะ ฝั่งนี้มีโอ้ ฝั่งนี้มี Armadillo นะครับ วิ่งมาตีกับ Gorgon นะครับ ปรากฏว่า Armadillo โคตรแข็ง save ศูนย์บวกนะครับทำไม Gorgon ตีไม่เข้านะครับ เออพี่มัน save ศูนย์บวก โอ้ยจะบ้าตาย Chosen ยังตั้งท่ารออยู่ตรงนั้นนะครับ สถานการณ์ตอนนี้สนุกมากๆ Warhammer Age of Sigmar Narrative ณ Legendary Wargame ทุกวันศุกร์ครับ ในที่สุดมันก็ชาร์จถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ Squig กี่ตัววะน่ะยี่สิบตัวนะฮะกำลัง
เหลือสิบแปดใช่
กัดตูด Dread Saurian อยู่นะครับ
จ่ายใน command all defense
เราดูกันว่าผลของการโจมตีจะเป็นอย่างไรนะฮะ
เอา command ฟรีแล้วกันนะ นี่ไง อ้าน้องมากัดก้นแล้ว เดินทางเข้ามา
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเกมแล้วครับ ในราวที่ สี่ นะครับ ตอนนี้ตีกันยับนะฮะที่ Monolith ตรงกลางสนามที่เป็น objective ของเรานะครับ ผู้ที่จบราวสี่ได้ยึดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับกำลังเป็นการต่อสู้ระหว่าง Chosen ของ Slave to Darkness กับมะเขือเทศ
อันนี้ผมเป็น
แห่งกลุ่มสไปกิตนะครับ เรามาดูกันครับว่า
Nurgle นะครับผมกองที่ขึ้นไปเป็น Nurgle นะพี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไอเดียไม่เด่น
กลุ่มสไปกิตทั้งหมดหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวฝั่ง Chosen มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ตัวเท่ากันเลยนะครับตอนนี้เขาจะหวดกันครับ ถ้าใครรอดก็จะเป็นผู้ชนะของเกมนี้
ใช่เหรอพี่มีเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หรือไม่ก็โดนวัว
แปดเก้า
วิ่งตามไปเก็บศพแล้วก็ชนะ
โอเคครับก็ตีตีได้แค่เก้าตัวนะ
การเดินทางอันยาวนานตอนนี้เที่ยงคืนกับราวที่สี่นะครับของผู้เล่นสี่ท่าน แปดพัน แต้มขณะนี้กำลังมารุมมาตุ้ม ฟัดกันอยู่บนวิหารนะฮะเพื่อจะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้คุมวิหารนี้ในตอนจบเกมนะครับ นี่นะฮะ
กอง
โคตรสุดยอดนะครับ Squig พวกนั้นตายหรือยัง
ยัง
ยังใช่ไหมโอ้โหนะครับนี่ครับ
และที่สำคัญลืมเอา Fanatic ออกมาด้วย
ดูฮะ ผลของสงครามตอนนี้นะครับ ใครมีจำนวนเยอะที่สุดตอนจบเรานี้จะเป็นผู้ชนะ